สวัสดีครับ พร้อมมากสดใสมากสามปีสองปีเราไม่มาเจอกัน
คิดถึงไหมครับ
ทุกขณะจิต
โอ้โห
รายการ Street Fighter เนี่ยมัน
ไม่ใช่ นี่ The Voice
เชี่ยงงไปหมดแล้วนะ อ้าวคุณแม่สวัสดีครับ
ไป
คุณถ่ายคุณรู้ไหมคุณถ่ายใครอยู่
จำได้ครับจำได้
คุณไปถ่ายตอนนี้
เจนนิเฟอร์โลเปสครับพี่
เจนนิเฟอร์โลเปสบ้านสิเจนนิเฟอร์คิม
อ๋อครับ
วันนี้ผมเตรียมเลยไว้
อุ้ยแว่นน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ
ยังไงจบแค่นี้จบแล้ว
เอามือเอามาให้แม่อันหนึ่งนะ แต่เปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์แว่นขยายนะ ที่เขาไว้ดูพระ โคตรเท่เลยดูเลย
สำเพ็งไหม
ทุกอย่างดูแดงหมด
เชี่ยได้เหมือนตั้งแต่ซื้อลุงยีอ่ะ
มีอะไรเปลี่ยนไปไหมคะปีนี้
ไม่ต้องพูด
อะอะไรจะเปลี่ยนเราไม่ได้สนใจ เราแค่รออย่างเดียวอะเมื่อไหร่สันดานมึงจะเปลี่ยน
ไม่มี
นะ
นานผมไม่เปลี่ยนหรอกผมไม่อย่างนี้แหละไม่ชอบไม่ต้องคุยกับผมอ่ะไม่ชอบไปหาตื่นมา
ก้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หล่อเหมือนเดิมครับพี่
ขอบคุณครับ
คิดถึงไหมครับพี่
คิดถึงครับ ไม่ได้เจอนานสวัสดีครับ
นาย
ไม่เห็นอะไรเลย
ผิดผิดน่ะ
อืม
วันนี้พร้อมไหมครับ
เอาอีกด้วย
อุ้ย
เปลี่ยนชุด
พระเจ้า
สวย
ไม่แล้วจริงๆเขาใส่แว่นอ่ะเขาหลับนะเขาไม่ได้ act เท่อะไรอยู่นะ คือเขาเพลีย
อ๋อ
เขาเพลียอยู่
เขาทำอะไรมาคะ
อะไรไม่รู้ว่าเมื่อคืนพี่โจ๊กผ่านอะไรมาเหมือนกันนะ
เปล่า
ตอนนี้ก็หลับอยู่
All Star ค่ะ ก็คือว่าเรารวมผู้เข้าแข่งขันทุกซีซั่นกลับมาแข่งใหม่ แล้วก็มี The Voice Kids ด้วย จอยก็เลยคิดว่ามันมันสามารถเติมสีสันให้สนุกได้ ก็คือมีโค้ช The Voice Kids เข้ามาช่วย ก็เลยเป็นเชิญพี่โจกับพี่นินี่แหละกลับมา
ไม่ต้องห่วง มีซานิสักอย่าง
บอกมีโจ๊กมีโจ๊กแต่อย่างสิเออแต่เขากดดันน้องเลยนะเรายังไม่เริ่มงานเลย
ตอนเขาติดต่อเขาบอกพี่โจว่ามาทำอะไรคะ
ฮะบอกว่าเดี๋ยวมาให้ตังค์
เออ
เดี๋ยว
โอเค
อ๋อสรุปก็คือเราให้เรามาเป็นพ่อแม่เป็น family
ใช่เป็นพ่อแม่
โอเคโอเค
ผมคิดว่าหน้าที่ของพวกเราเนี่ยนอกจากความสนุกเฮฮาแล้ว เราต้องให้กำลังใจคนที่เขาไม่ถูกเลือก อย่างเช่นถ้าเขาลงมาแล้วเศร้าลงมาเราก็ ถั่วไหม ห้าสี่สาม ครับผมก็คิดว่าสิ่งที่ความสนุกกับมันไม่ใช่ปัญหามันพวกเราสนุกโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
มันเหมือนครอบครัวกลับมาแล้วมันก็จะสนุกหลักๆคือมาสนุก ก็คือถ้าบอกว่าพี่นี่กับพี่โจ๊กยืนอยู่กับพี่กบเลยใช่ไหม
พี่กบพี่กบรองเท้าคู่นี้เมื่อกี้หนูเห็นพี่ก้องเขาแซวตั้งแต่ซีซั่นไหนคะ
ซีซั่นสี่ซีซั่นแรกเนี่ยใส่คัชชูโคตรเมื่อยเลย
เพราะว่าเราเป็นพิธีกรยืนหนึ่งยืนทั้งวัน
พร้อมไหมครับเฮีย
สวัสดีครับพี่
เรียบร้อยค่ะ
ดูจดจำและนำไปใช้นะฝากด้วย
ขอกล้องนี้ด้วย
มึงไม่โคกันเหรอ
เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม
เอาจริงนะเหนื่อยกับมึงมากกว่างาน ตามมึงจะนึกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรแล้ว
เดี๋ยวผมพาไปส่งที่ห้อง
ไม่ต้องมาส่งนะพี่ก้องมีกล้องตามผมอยู่ครับ เฮ้ยตลกกันแล้วเราเนี่ยแม่
อันยองฮาเซโย มาจากเกาหลีหรือเปล่าคะ พูดภาษาไทยได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนะคะโค้ชก้องคะ
ครับ
น้ำหนักลงไปเยอะไหมคะซีซั่นนี้พี่ผอมมาก
สี่กับห้าโล
โล
ใช่
ลงไปห้าโลเหรอแสดงว่าซีซั่นนี้ฟิตเปรี๊ยะกว่าเดิม
แน่นอนนี่เป็นทุกซีซั่น
ชอบไปเลย
It's the motherfucking Eagle Double G.
ผ่านมาสิบปีแม่รวยขนาดนี้เลยเหรอคะ
จริงๆแล้วแม่รวยตั้งแต่เกิดแล้วรวยตั้งแต่กำเนิด โอ้ยตายแล้ว ถ้ารวยจริงๆไม่กลับมานั่งแล้วไปเที่ยวแล้ว
ที่พี่ป๊อกให้ให้พี่ก้องร้องเพลงอะไรนะคะ
Another level
Another level
Another level ของใคร
ของใคร
ของวงตา
Oh another level I go another level go ตึ๊ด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 
Another level
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เลือดเลือดเลือดเนี่ย
นี่ดูเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
นี่
เอออยากจะให้เฮียช่วยร้องบอกเอเอให้พี่ก้องดูเป็นตัวอย่างก่อนได้ไหมคะ
โอ้เอ๊ะเอ๊ะมันไม่ยากมันจะไปยากอะไรนะครับ
เป็นยังไงคะ
มันคือแบบโอเค you ready? เอ๊ะจะไปเจ้าจะไปเจ้าไปเจ้าโช พี่ก้องก็วะเอ๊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 ะ พี่ก้องยืนอยู่ดูอยู่ด้วย คนยังเชียร์อยู่แบบยังมีแฟนคลับอยากเจอมีอย่างเงี้ยคืออยากให้เขากลับมามันสนุกสนานไปพร้อมๆกับเราไปด้วยกัน The Voice All Star นะครับช่องวัน สามสิบเอ็ด อาทิตย์นี้เจอกับพวกเราแน่นอน